สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาอัปเดตนกกรงหัวจุกของผมที่มีชื่อว่าไฟเซอร์นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับที่ผมเรียก สั้นๆว่า หอยนะครับทุกคนครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยเห็นไฟเซอร์นะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งไว้ที่อ่าปุ่มด้านบนนี้นะครับตากล้อง อ่ามาแล้วนะครับ ไฟเซอร์นะครับ ตอนแรกที่ผมเนี่ยได้รับมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยครับตกจากรัง ผมเนี่ยก็เลยทำการช่วยเหลือมานะครับ ไม่อย่างนั้น น้องเขาไม่รู้นะครับ ว่าจะหนาวตายโดนมดกัดตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยรับน้องเขามาเลี้ยงนะครับ ตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นนกกระจอกอะไรพวกนี้อยู่นะครับ เพราะไม่รู้นะว่าครับว่าทำไม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้รับนกธรรมชาติมาเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนกกระจอกทั้งนั้นเอ้ยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยครับก็เพิ่งจะเคยเลี้ยงนกกรงหัวจุกครั้งแรกด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับผมเนี่ยไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้ไปจับมานะครับ แต่ผมเนี่ยครับรับน้องเขามา เพราะว่าจะนำเพราะว่าความตั้งใจของผมเนี่ยคือผมเนี่ยจะเลี้ยงน้องเขาให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ ทุกคนครับ แต่ ด้านวันหนึ่งนะครับ ขณะที่ผมเนี่ยกำลังจะเอาไฟเซอร์นะครับ เอ้ยไฟเซอร์นะครับ มาฝึกบินในบ้านนะครับ ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งนะครับ ไฟเซอร์มีอาการผิดปกตินะครับ ก็คือบินตกบินตกและอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ หางนะครับร่วงด้วยครับ ตอนแรกนะครับ ก็คิดว่าเขาคงจะผลัดขนเนี่ยครับหางนะครับ แล้วส่วนที่บินไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า อ้วนก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะชอบกินอาหารลูกป้อนอยู่นะครับ อาจจะอ้วนก็ได้ครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของตากล้องนะครับ ว่าอ้วนนะครับ แต่ผมเนี่ยก็สงสัยนะครับว่ามันอ้วนจริงเหรอ ผมก็เลย จับไฟเซอร์นะครับ มากางปีกดู ปรากฏว่ารู้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ขนหายครับ บางเส้นก็หลุด บางเส้นก็เหมือนกับโดนอะไรกัดอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยไปค้นหานะครับ ปรากฏว่าเป็นรานะครับ ไฟเซอร์นะครับ เชื่องมากๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ อยู่กับผมด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไฟเซอร์นะครับ ปีกของน้องเขาเป็นยังไงครับ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ ไฟเซอร์มา เอ้ย และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับ ว่าทำไมไฟเซอร์ถึงบินไม่ได้นะครับ ทุกคนครับ โหโห เห็นไหมครับว่า เหมือน เหมือนโดนเชื้อรากินนะครับ เมื่อก่อนนะครับ หนักกว่านี้อีกนะครับ พอรู้นะครับว่าน้องเขาเนี่ยเป็นอะไร ผมเนี่ยก็เลยซื้อสเปรย์นะครับ มาพ่นตัวน้องเขานะครับ เขาบอกเลยครับว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับแล้วน้องเขาเนี่ยก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับทุกคนครับดีใจไหมไฟเซอร์แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าน้องเขาเนี่ยขนขึ้นเต็มแล้วน้องเขาจะไปหรือ น้องเขาจะไปจากผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยครับไฟเซอร์เนี่ย จะไม่อยู่ไกลจากผมหรือแม่ผมหรือ พ่อผมเลยนะครับ เขาเนี่ยจะอยู่กับ โอเคไปไกลแล้วครับทุกคนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีการใช้เนี่ยครับใช้ยังไงเขาก็จะมี วิธีใช้บอกนะครับฉีดพ่นบริเวณที่เป็นแผลหรือเชื้อราหรือบริเวณที่ผิวหนังอักเสบเป็นหนองสามารถพ่นโดยตรงที่ผิวหนัง ไฟเซอร์กลัวนะครับทุกคนครับ ไฟเซอร์นะครับชอบเล่นน้ำมากเลยนะครับ พอฉีดน้องเขาเสร็จนะครับผมเนี่ยก็จะเอาน้องเขาใส่กรงนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับทุกคนครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเดินเล่น ดีไม่ดีนะครับไปเจองูก็ได้นะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยก็จะเอาน้องเขาตากแดดให้ตัวแห้งนะครับ แล้วไฟเซอร์นะครับก็ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งด้วยครับนั่นก็คือปากปืนกลนะครับทุกคนครับไม่ได้บ่นอะไรหรอกนะครับแต่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ เป็นไงครับความสามารถของไฟเซอร์นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับเจ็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 บ ขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยเจอนกกรงหัวจุกที่ไหนเขาทำแบบนี้นะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนครับนะไฟเซอร์ หรือบางทีนกกรงหัวจุกอาจจะมีลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับเพราะผมเคยเลี้ยงครั้งแรกเองนะครับทุกคนครับ ถ้าสมมุติว่าขนของน้องเขานะครับขึ้นแล้วน้องเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยปล่อยไปนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องเขาจะยอมไปไหมนะครับเพราะว่าโดยปกตินะครับน้องเขาเนี่ยจะอยู่กับผมหรือไม่ก็แม่ผมหรือไม่ก็พ่อผมนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยครับไฟเซอร์เนี่ยชอบอยู่กับพ่อผมมากกว่านะครับและเวลาที่ผมเนี่ยจะขอเล่นไฟเซอร์นะครับตอนที่ไฟเซอร์เกาะอยู่บนตัวบนไหล่พ่อผมนะครับ แล้วพอผมเอานิ้วไปแตบแตบแตบเหมือนในภาพเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้ครับไฟเซอร์เนี่ย ก้นนะครับก็เริ่มแดงแล้วครับแก้มก็เริ่มแดงนะครับ ไม่รู้นะครับว่าแก้มแดงเนี่ยเป็นเพราะว่าไฟเซอร์อายใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นธรรมชาติของนกกรงหัวจุกเลยครับ ที่จะมีแก้มแดงนะครับไฟเซอร์นะครับเป็นตัวเมียนะครับทุกคนครับเพราะว่าผมเนี่ยไปอ่านในเน็ตมาเขาบอกว่าถ้าหงอนนะครับ ชี้ไปด้านหน้าแสดงว่าเป็นตัวผู้แต่ถ้าหงอนชี้ไปด้านหลังนะครับก็คือตัวเมียนะครับแล้วของผมเนี่ยก็คือ ตัวเมียนะครับ เพราะว่าชี้ไปที่ด้านหลังนะครับ ทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นความน่ารักและความคืบหน้าของไฟเซอร์นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีเอ้ยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไฟเซอร์ควิดวิวบ๊ายบายสิ